เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับพิธีกรโชว์รายการชื่อดังคนเนี้ยช่วงแรกที่เขามาทำงานก็รายการเรตติ้งดีมากแต่ไปไปมาๆคนก็เริ่มเบื่อเพราะแต่ละอย่างที่เขามาโชว์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จัดฉากทั้งนั้นและเทปสุดท้ายในครั้งนี้ถ้าเรตติ้งยังไม่ดีอีกทางทีวีก็จะถอนรายการเขาออกจากช่องไปเลยเพราะงั้นทางพิธีกรก็เลยไปร่วมมือกับโปรดิวเซอร์เขาก็ต้องการของจริงที่มาโชว์ได้จริงและสิ่งที่เขาอยากโชว์รอบนี้ก็คือปีศาจแต่เขาก็ไม่ได้เชิญแค่ปีศาจมารายการอย่างเดียวทางรายการก็เชิญผู้เชี่ยวชาญด้านการจับผิดมาด้วยเอามาวัดกันกลางรายการเลยว่าใครของจริงและสุดท้ายคนในรายการกับผู้ชมจะได้เจอของจริงไหมคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง Late Night with the Devil ถ้าพร้อมมาแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ ในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มันก็เป็นอีกยุคหนึ่งที่บ้านเมืองค่อนข้างวุ่นวาย เดี๋ยวก็มีสงคราม เดี๋ยวก็จลาจลกลางเมือง ไหนจะพวกคลั่งลัทธิอะไรแปลกๆอีก ด้วยความที่บ้านเมืองเครียดจัดทางรายการทีวีก็เลยอยากหาความบันเทิงมาเสิร์ฟ มันก็มีรายการใหม่โผล่ขึ้นมาทางช่อง ยู บี ซี เป็นรายการโชว์ตอนเที่ยงคืนพิธีกรรายการเนี้ยเขาก็มีชื่อว่าแจ็ค ถ้าเรตติ้งรายการนี้ดี ทางช่องก็จะให้แจ็คยึดช่วงเวลาเนี้ยไปยาวๆเลย และตอนแรกที่รายการออกมาผลตอบรับมันก็ค่อนข้างดี แจ็คเขาก็นำเสนอเรื่องราวน่าสนใจพร้อมกับมุกตลก ทางช่องก็เลยให้รายการของแจ็คเนี่ยเซ็นสัญญาอยู่ยาวไปเลยห้าปี และความฝันอย่างต่อไปของเขาก็คือเขาก็อยากให้รายการของเขาเนี่ยเข้าชิงรางวัลยอดเยี่ยมเป็นรายการโชว์ที่ดีที่สุดในช่วงกลางคืนแต่ในช่วงนั้นรายการ Tonight Show ก็ยังมาแรงเป็นอันดับหนึ่งอยู่ในวงการเขาก็คุยกันว่าที่แจ็คได้ดีขนาดนี้ความสามารถก็ส่วนหนึ่งแต่เมียเขาก็ดีเป็นคนคอยผลักดันเขาอีกแรงหนึ่งแล้วก็มีอย่างสุดท้ายเลยที่ทำให้เขาได้ดีมีคนบอกว่าแจ็คอยู่ในสมาคมที่ชื่อว่า The Grove เป็นสมาคมที่มีแต่ผู้ชาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นว่าสมาคมเนี้ยก่อตั้งมาร้อยกว่าปีละสมาชิกส่วนใหญ่ก็เป็นคนใหญ่คนโตทั้งนั้นนักการเมืองก็มีเจ้าของธุรกิจก็มีถ้าคนภายนอกมองมาที่สมาคมเนี่ยมันก็จะเหมือนค่ายพักร้อนของคนรวยที่มาทำกิจกรรมร่วมกันแต่ก็มีบางคนที่ได้ยินข่าวลือมาว่าไอ้สมาคมเนี่ยมันชอบทำพิธีลึกลับอะไรบางอย่างคนที่เข้าร่วมพิธีก็ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการทีนี้รายการของแจ็คพอจัดมาได้ประมาณสี่ปีรายการของเขาก็ได้เข้าชิงรายการยอดเยี่ยมมาตลอดแต่ว่าเขาก็ไม่เคยได้รางวัลเลยสักครั้งหนึ่งเรื่องงานของเขาก็เหมือนจะย่ำอยู่กับที่แต่เรื่องแย่ที่เพิ่มเข้ามาก็คือภรรยาของเขาดันเสียชีวิตจากโรคมะเร็งในช่วงที่เมียของเขาป่วยอยู่มันก็มีครั้งหนึ่งที่แจ็คเชิญเมียเขามาออกรายการ อี พี นี้เป็น อี พี เดียวที่เรตติ้งดีที่สุดตั้งแต่ที่เขาเคยทำรายการมาเลยแต่เรตติ้งก็ยังสู้รายการคู่แข่งไม่ได้อยู่ดีและหลังจากที่เมียของเขาเสียชีวิตแจ็คก็หายไปไหนไม่รู้เดือนหนึ่งแต่สุดท้ายเขาก็กลับมาทำรายการต่อและเรตติ้งรายการของเขาเนี่ยก็ยิ่งแย่ลงกว่าเดิมโปรดิวเซอร์คู่บุญของเขาก็พยายามสร้างเรตติ้งเพิ่มบางครั้งก็ให้แขกทำเป็นทะเลาะกันกลางรายการมั่งบางครั้งก็เล่นแนวดูถูกแขกรับเชิญมั่งบางครั้งก็ให้แขกรับเชิญด่าเขามั่งแต่ลงทุนขนาดนี้เรตติ้งก็ยังลดลงเหมือนเดิมสัญญากับทางช่องก็ใกล้จะหมดทางสปอนเซอร์เองก็เริ่มไม่อยากต่อสัญญาและเทปสุดท้ายในช่วงฮาโลวีนเนี่ยเป็นเทปที่จะวัดเรตติ้งว่ารายการของเขาจะได้ไปต่อไหม แจ็คเขาก็เลยวางแผนว่าเขาจะเอาผีมาออกรายการ และแขกรับเชิญในครั้งนี้ก็คือ คนแรกมิตูเป็นคนที่สื่อสารกับวิญญาณได้ คนที่สองคือไมเคิลเป็นนักมายากล คนที่สามดรจูนผู้เชี่ยวชาญสิ่งลี้ลับ เปิดรายการมาคนแรกที่ออกมาก็คือแจ็ค แจ็คเขาจะเป็นพิธีกรหลักในรายการ พิธีกรอีกคนนึงที่ชื่อว่ากัตเนี่ยจะคอยรับมุกเขา ในช่วงแรกแจ็คเขาก็เล่นมุกอะไรไปเรื่อยเปื่อยก่อน จากนั้นเขาก็เริ่มเข้าเรื่อง ช่วงนี้บ้านเขาก็มีกระแสเรื่องร่างทรงอยู่ และแขกรับเชิญของเราในวันนี้ก็คือร่างทรงที่ชื่อว่ามิตู แจ็คเขาก็อยากรู้ว่าวันนี้เป็นวันฮาโลวีน อาชีพร่างทรงมีผลอะไรกับวันนี้ไหม หรือว่าวันนี้มีผลอะไรกับอาชีพของคุณไหมวันฮาโลวีนเป็นวันที่ประตูยมโลกจะเปิด เป็นวันสุดท้ายของวิญญาณที่ค้างคาในปีนี้จะได้สาสางเรื่องราวบนโลก เพราะงั้นคนส่วนใหญ่ก็เลยชอบใส่หน้ากากผีกัน เวลาที่วิญญาณอาฆาตมาแก้แค้นเนี่ยจะได้เข้าใจว่าเป็นพวกเดียวกัน ทางนั้นคุณเป็นร่างทรงคุณก็ได้ยินเสียงวิญญาณตลอดเวลาเลยดิ ตอนนอนนี่คุณนอนได้ไงมันไม่มากวนแย่เหรอ ถ้าเขาเปรียบตัวเองเขาก็เหมือนวิทยุเครื่องหนึ่ง เป็นวิทยุที่คอยรับคลื่นจากวิญญาณพวกเนี้ย ถ้าเขาเป็นวิทยุเขาจะปิดเครื่องเปิดเครื่องเมื่อไหร่ก็ได้ โอ้เทพเลยระบบอะไรวะเนี่ยเปิดปิดได้ด้วย ทางนั้นวันนี้พี่เปิดเครื่องมาแล้วใช่ไหมมาลองของกันเลย ทางคิดตูเขาก็ยืนรับคลื่นวิญญาณอยู่พักหนึ่งมาแล้วตัวแรกตัวพีแจ็คเขาก็มองอยู่ว่าใช่ไหมของจริงไหมทางนี้ก็รู้แล้วตัวพีคือปีเตอร์ พอพูดชื่อปีเตอร์ก็ยังเงียบกันอยู่ มีใครชื่อปีเตอร์สันไหมผู้ชมที่อยู่ในรายการคนนึงก็บอกว่าเขาเอง แจ็คก็ถามว่านี่คุณชื่อปีเตอร์สันเหรอ อ๋อไม่ใช่นามสกุลเมียเก่าของเขาเอง แต่ว่าตอนนี้เธอไม่อยู่กับเขาแล้ว ทางนั้นเมียคุณก็มาจากยมโลกเพื่อมารายการนี้เลย คือเมียเขายังไม่ตายนะแค่ได้ผัวใหม่ที่อยู่ข้างบ้านเฉยแขกรับเชิญเริ่มหน้าเหวอแล้ว ตอนนี้เขาได้ยินชื่อเพิ่มขึ้นมาชื่ออลิซาเบธไม่ใช่อะชื่อจริงเมียเขาชื่อเฮเลน ตัวบีที่เขาได้ยินคืออลิซาเบธทางนั้นคุณชื่อเบธหรือว่าเบตตี้ใช่ไหมไม่ใช่อะเขาชื่อแบรี่ แล้วก็ไม่รู้จักใครที่ชื่อเบธหรือว่าเบตตี้ด้วย เมียเขาก็ไม่มีนะชื่อเนี่ย ทางนี้ก็เริ่มลนแล้วคุยกับวิญญาณตัวอื่นดีกว่า บางทีมันก็มีคลื่นรบกวนจะสื่อสารผิดพลาดไปบ้าง มิตูเขาก็ขอจูนคลื่นกับวิญญาณตัวใหม่ก่อน ตัวนี้น่าสนใจมาก นี่เลยคุณสองคนมีคนที่รู้จักชื่อเอ็ดดี้ไหมสองคนนี้ก็เป็นแม่ลูกกัน ส่วนเอ็ดดี้เนี่ยเป็นลูกชายคนเล็ก อันที่จริงเราเรียกเขาว่าเอ็ดมัน มีเรื่องโหดร้ายเกิดขึ้นกับเอ็ดมันใช่ไหม เขาฆ่าตัวตายแล้วพวกคุณสองคนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ใช่อยู่ๆเขาก็จากไปไม่มีจดหมายลาไม่มีอะไรเลย ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าเขาทำแบบนั้นทำไม แจ็คเขาก็มองดูรอบนี้ของจริงปะเนี่ย เอ็ดมันอยากให้คุณสองคนรู้ว่าเขาสู่สุคติแล้ว เขาเสียใจที่ทำให้คุณสองคนเสียใจ แต่ว่าตอนนี้คุณสองคนไม่ต้องเป็นห่วงเขาแล้ว และเขาก็ได้ยินมาอีกคำหนึ่งป้าป๋า พี่สาวก็บอกว่าเขากับน้องเรียกพ่อว่าพ่อตลอดนะ แม่ก็บอกว่าไม่ใช่พ่อ มีตุ๊กตาตัวหนึ่งที่เอ็ดมันชอบเรียกว่าป้าป๋า ฝากบอกลูกเธอหน่อยว่าป้าป๋าสบายดี ตอนนี้เธอยังดูแลให้อย่างดีเหมือนเดิม เรื่องนั้นไม่จำเป็นลูกของคุณรู้อยู่แล้ว ทางแจ็คก็ชอบเลยไม่รู้ทีมงานกูเตรียมมาเปล่าไม่รู้ ทางนั้นคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านตอนนี้ เดี๋ยวเราจะพักชมโฆษณาสักครู่หนึ่ง ยังไม่ทันได้ตัดเข้าช่วงโฆษณาอยู่ๆมิตูก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ เขาก็บอกว่ามีคลื่นแรงมากที่กำลังส่งมาหาเขา เอ็ดมันเขาส่งข้อความมาอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่รอบนี้คนละตัว แจ็คก็เริ่มเอ๊ะแล้วในบทไม่มีนะมิตูก็บอกว่าเขาได้ยินมาชื่อหนึ่งมินนี่มีใครรู้จักมินนี่ไหมบอกเขาทีหรือไม่ใครที่ชื่อคล้ายมินนี่ก็ได้จะเป็นมอลลี่แมนลี่ก็ได้มิตูเขาก็บอกว่าไม่ใช่ต้องชื่อมินนี่เท่านั้นตอนนี้เธอเศร้ามากมีภาพผู้ชายโสดใส่แหวนแต่งงานโผล่ขึ้นมาใครก็ได้ยอมรับมาทีสัญญาณมันก็แรงมากจนเขาตาเหลือกไปเลยแถมอยู่ไฟก็ตกกลางรายการพอไฟติดขึ้นมามิตูก็บอกว่าเธอไปแล้วทางนั้นเราพักชมโฆษณากันดีกว่าเนาะทีมงานก็เอ๊ะอันนี้ไม่น่าเตรียมนะกัสเขาก็เดินมาถามแจ็คว่านี่อยู่ในแผนใช่ไหมเพื่อนรีบไปที่ฝ่ายเสื้อผ้าไปเปลี่ยนชุดก่อนไปโปรดิวเซอร์ที่ชื่อว่าลีโอเขาก็เดินออกมาคุยโอ้โหเยี่ยมมากเลยคุณมิตูเป็นการโชว์ที่ยอดเยี่ยมมากแจ็คมาคุยกับเขาหลังเวทีดิไอ้ร่างทรงปลอมคนนี้แม่งเล่นดีเว้ยแจ็คก็คิดเหมือนกันเรื่องไฟสุดยอดเลยทำเอาตกใจเลยเออนั่นนี่เขายังไม่ได้สั่งเลยใครเล่นก็ไม่รู้เฮ้ยแต่ว่าเอางี้เขามีเรื่องสำคัญจะบอกสปอนเซอร์หลักๆของเราเนี่ยส่งคณะกรรมการมาดูเทปรอบนี้ด้วยเขาก็อยากให้คนพวกนั้นได้คุยกับแจ็คซะหน่อยโอ้โหลีโอเรื่องเรตติ้งรายการตอนนี้ก็มึนจะแย่อยู่แล้วถ้าไม่คุยรายการก็ไม่มี อี พี ต่อไปนะเอาแจ็คก็โอเคงั้นเดี๋ยวเขาคุยเบรกหน้าแล้วกันก่อนเริ่มรายการอีกไม่กี่วิตอนนี้มิตูเขาอาการไม่ค่อยดีแจ็คก็ถามว่าโอเคไหมแขกรับเชิญคนต่อไปเนี่ยจะปากเสียนิดนึงนะแต่ไม่มีอะไรหรอกแล้วพอเปิดรายการช่วงที่สองช่วงแรกคุณมิตูทำให้เราทึ่งมากแต่ว่าช่วงที่สองเนี่ยหลายคนอาจจะรู้จักกับไมเคิลอยู่แล้วเขาเคยเป็นอดีตหมอผีชื่อดังแต่ว่าตอนนี้ไมเคิลไม่ทำอะไรแบบนั้นแล้วเขาหันมาแฉพวกหมอผีจอมหลอกลวงแทนแขกรับเชิญคนที่สองคนนี้เขาก็ชื่อว่าไมเคิล trick เล่นกลอะไรทุกอย่างเขาก็รู้หมดและเขาก็เชื่อว่าพวกร่างทรงเนี่ยก็ใช้ trick แบบเดียวกับเขาเนี่ยแหละมาถึงก็เล่นมายากลเสกซิก้าหายไปหายมาอยู่แป๊บหนึ่งทางแจ็คเนี่ยเขาก็เรียกไมเคิลมาแฉมิตูว่าหลอกลวงไงใช้ trick อะไรในการบอกว่าสื่อกับวิญญาณได้และที่ทุกคนรู้จักไมเคิลเขาก็ดังมาจากรายการหนึ่งตอนนั้นไมเคิลก็โชว์การแสดงการสะกดจิตหมู่แล้วพักหลังมาเนี่ยไมเคิลเขาก็ทำงานให้องค์กรหนึ่งเป็นองค์กรการช่วยเหลือสืบสวนเรื่องเหนือธรรมชาติแต่การสืบสวนเรื่องสิ่งลี้ลับขององค์กรเนี่ยทุกอย่างก็ใช้ข้อมูลวิทยาศาสตร์หมดเลยหลักๆในงานองค์กรนี้ก็คือใครที่เห็นใครที่เจอหรือว่าเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติซะเององค์กรนี้ก็จะพิสูจน์ว่าเป็นของจริงไหมแจ็คก็อยากรู้ว่าการมีพลังลี้ลับเนี่ยมันผิดตรงไหนเนี่ยไมเคิลเขาก็บอกว่ามันไม่ได้ผิดมันน่าสนใจมากกว่าด้วยซ้ำถ้าเป็นเรื่องจริงอ่ะลองคิดดูดิถ้าคุณงอช้อนด้วยพลังจิตได้จริงมันไม่สุดยอดเหรอรู้ว่าอย่างคนที่นั่งข้างเขาเนี่ยถ้าคุยกับคนตายได้จริงมันก็สุดยอดนะเขาก็มีเช็คอยู่ใบหนึ่งแสนดอลลาร์ใครก็ตามที่มาอ้างเรื่องลี้ลับกับเขาแล้วเขาตรวจสอบได้ว่าเป็นเรื่องจริงเขาให้เช็คใบนี้เอาไปขึ้นเงินใช้กันไปเลยนี่เช็คใบนี้อยู่กับเขามาหลายปีแล้วยังไม่เคยมีใครได้ไปเลยนี่ไงไมเคิลคุณอาจจะเสียเงินวันนี้ก็ได้นะแต่ดูสภาพคิดดูเหมือนจะไม่ไหวไงก็ไม่รู้แจ็คก็ถามไมเคิลว่าแล้วคุณจะอธิบายสิ่งที่มิตูทำได้ไงตอนนี้เขาเข้ามาคุยกับแม่ลูกสองคนนั้นน่ะทุกอย่างมันก็เหมือนมีวิญญาณบอกเขาจริงๆต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามิตูเนี่ยเป็นนักแสดงชั้นดีเขาก็ทายผิดมั่งทายถูกมั่งก็ดูจากการสังเกตเอาชื่อที่เขาพูดมามันก็โลโลทั้งนั้นนะพูดไปเรื่อยอ่ะเดี๋ยวก็อะไรนะเดี๋ยวก็ปีเตอร์เดี๋ยวก็อลิซาเบธคนมาร้อยคนก็มีชื่อพวกนี้ปาไปแล้วสิบกว่าคนมิตูเขาก็ไม่พอใจใสาดน้ำไปทีหนึ่งเป็นไงเขาบอกแล้วแสดงเก่งไหมไอ้ทางนี้ก็จะกลับประตูเสือกล็อกอีกแจ็คเขาก็บอกให้ทุกคนใจเย็นก่อนและชื่อสุดท้ายที่เขาพูดถูกเลยชื่อมินนี่คุณจะอธิบายเรื่องนี้ยังไงอันที่จริงเขาก็ไม่อยากพูดเรื่องนี้ให้ใครฟังหรอกแต่ชื่อสุดท้ายชื่อมินนี่เป็นของคนที่เขารู้จักแน่นอนมินนี่เป็นชื่อเล่นส่วนตัวของภรรยาเขาเองและหนุ่มโสดที่ยังสวมแหวนแต่งงานเขาก็คิดว่าน่าจะเป็นเขานะไมเคิลเขาก็ถามว่าอย่าบอกนะว่าคุณเชื่อไอ้เนี่ยผู้ชายใส่แหวนแต่งงานเมียตายมีตั้งเยอะแล้วเรื่องการตายของภรรยาคุณก็ไม่ใช่ความลับอะไรเลยรู้กันแทบทั่วประเทศเลยมั้งไมเคิลเขาจะพิสูจน์เขียนเงินเพิ่มถ้าแน่จริงเรียกวิญญาณเมียแจ็คมานี่ดิแต่ทางนี้เหมือนไม่ต้องเรียกก็มาแล้วอยู่ๆมิตูเขาก็พ่นอะไรไม่รู้สีดำออกมาอันเนี้ยไม่ได้เตรียมกันไว้แน่นอนแจ็คเขาก็เลยตัดเข้าโฆษณาไปก่อนทีมงานก็รีบวิ่งมาดูมิตูแบบนี้ไม่ได้แสดงและรีบพาเขาไปหาหมอเลยทางไมเคิลเขาก็ดูไม่ค่อยตกใจอะไรเขาก็คิดว่ามิตูเนี่ยแม่งแสดงดีชิบหายเลยและมุกชื่อเล่นเมียคุณนี่ก็ทำได้ดีนะอย่างแรกการที่นั่นจะรู้ชื่อเมียคุณได้มันก็คงต้องสื่อสารกับวิญญาณได้จริงอ่ะอย่างที่สองมันก็คงเดามั่วๆและดันถูกอย่างที่สามคุณได้บอกอะไรเขาไหมเขาก็รู้นะว่ารายการแจ็คชอบดราม่าเพื่อให้เรตติ้งมันดีขึ้นไหนๆก็ขอถามเลยกลุ่ม The Grove อะไรของคุณหน่อยดิมันจริงใช่ไหมที่กลุ่มนี้มีแต่คนใหญ่คนโตไปแล้วก็มีเซ็กหมู่กับพฤติกรรมอะไรแปลกๆเยอะเลยแจ็คก็ไม่อยากคุยกับไอ้นี่และลีโอก็เดินมาเรียกเขาพอดีโอ้โหแจ็คเรื่องเมื่อกี้แม่งสุดยอดเลยว่ะตอนนี้มีคนโทรมาถามเรื่องเหตุการณ์เมื่อกี้ไม่หยุดเลยเขาสัมผัสได้เลยว่ารายการเรตติ้งวันนี้ต้องพุ่งแน่ๆแล้วพอเริ่มรายการอีกรอบหนึ่งเขาต้องขออภัยเรื่องเหตุการณ์เมื่อกี้ด้วยคุณมิตูกำลังได้รับการรักษาอยู่เพราะงั้นไม่ต้องห่วงแต่โถแจ็คมันไม่น่าห่วงอยู่แล้วไอ้นั่นมันแสดงคุณก็น่าจะรู้นี่ไอ้โชว์พ่นของเหลวเนี่ยเขาก็เคยเห็นบ่อยจะตายถ้างั้นเดี๋ยวมาเจอแขกรับเชิญคนต่อไปเลยดีกว่าทุกคนอาจจะยังไม่รู้จักหนังสือเล่มนี้ชื่อหนังสือก็คือการสนทนากับปีศาจคนเขียนหนังสือเล่มนี้ก็คือดรจูนหนังสือเล่มนี้จะวางขายประมาณอาทิตย์หน้าและก่อนที่เขาจะเชิญดรจูนกับเด็กที่มีปีศาจสิงอยู่เขาจะให้ทุกคนได้ดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้บ้านหลังนี้คือสำนักงานใหญ่ของลัทธิลัทธิหนึ่งลัทธินี้ก็มีชื่อว่าอแบ็กซัสส่วนผู้นำของลัทธินี้เขาก็มีชื่อว่าแซนเดอร์ความเชื่อของลัทธินี้ก็คือความดีกับความชั่วเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงในโลกนี้ก็มีแค่สิ่งที่เราอยากได้เราต้องได้และกิจกรรมในลัทธิเนี่ยก็เริ่มเตะตา เอฟ บี ไอ เพราะ เอฟ บี ไอ ก็สงสัยว่าไอ้แก๊งเนี่ยมาลักพาตัวเด็กแล้วก็มีอาวุธปืนซ่อนอยู่แล้วก็มีพิธีกรรมบางอย่างที่ผิดหลักมนุษยธรรมอย่างการเอาเด็กมาบูชายัญทีนี้สุดท้ายลัทธิเนี่ยก็เกมทางตำรวจก็ส่งคนเข้าไปบุกจับคนในลัทธิแต่ว่าคนในลัทธิเนี่ยก็ยิงสู้ยื้อกันอยู่สามวันตำรวจก็ยังบุกเข้าไปไม่ได้จนสุดท้ายหัวหน้าลัทธิก็สั่งให้ทุกคนราดน้ำมันให้ทั่วบ้านแล้วก็เผาทั้งบ้านทั้งคนในลัทธิไปด้วยเลยแต่ที่น่าทึ่งคือมีเด็กรอดชีวิตมาแค่คนเดียวเป็นเด็กผู้หญิงอายุสิบขวบทุกคนก็เรียกเธอว่าลิลลี่ลิลลี่รอดชีวิตจากกองเพลิงมาได้ก็จริงแต่ความทรงจำของเธอมันก็มั่วซั่วไปหมดถามอะไรตอบอะไรก็ไม่รู้เรื่องสักอย่างแล้วไหนจะพฤติกรรมแปลกๆที่ต้องเจออีกเพราะงั้นทางดรจูนก็เลยถูกเรียกตัวมาให้มาคุยกับลิลลี่หลังจากที่ทั้งสองได้คุยกันอาการของลิลลี่ก็ดีขึ้นมากเธอก็พูดจารู้เรื่องมากขึ้นแต่ตัวลิลลี่เองก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ซ่อนอยู่ข้างในจากนั้นแจ็คก็เปิดตัวดรจอห์นกับลิลลี่เข้ามาในรายการตอนนี้ลิลลี่เธอก็อายุได้สิบสามปีจะบอกว่าท่าทางดู ล้นๆเกินๆก็ใช่อยู่พอทางแจ็คถามอะไรไปก็คุยรู้เรื่องปกติแต่ที่ไม่ปกติก็คือท่าทางกับสายตาเนี่ยทีนี้ทางแจ็คก็ขอพักชมโฆษณาสักครู่หนึ่งในช่วงหน้ามาทำความรู้จักสองคนนี้แบบลึกซึ้งเลยทีนี้พอถึงช่วงพักเบรกแจ็คก็ขอคุยกับดรจูนหน่อยอันที่จริงสองคนนี้ก็รู้จักกันมาก่อนและดูเหมือนว่าจะเคยกินกันอยู่พักหนึ่งทางดรจูนก็รู้ว่าช่วงต่อไปจะทำอะไรทุกคนก็อยากจะรู้ว่าปีศาจมีจริงไหมตอนนี้เธอไม่แนะนำให้ทำอย่างนั้นนะตั้งแต่เมื่อวานแล้วลิลลี่เริ่มมีอาการแปลกๆเธอเริ่มลืมตัวตนเริ่มคาดเดาไม่ได้แจ็คก็บอกว่าเนี่ยดียิ่งคาดเดาไม่ได้เนี่ยยิ่งสุดยอดเลยเรตติ้งพุ่งแน่นอนถ้าเรตติ้งรายการเขาดีหนังสือของคุณก็ขายดีด้วยไงดรจูนเธอก็ลังเลอยู่แต่เธอว่าไม่เอาดีกว่าทีนี้ทางลีโอก็ขอคุยกับแจ็คหน่อยเขามีเรื่องสำคัญจะบอกมิตตูมันตายแล้วว่ะและสีดำๆที่มันพ่นมาในรายการนั่นเลือดมันนั่นน่ะแล้วตอนที่มันอยู่ในรถพยาบาลมันก็พ่นเลือดไปทั่วรถเลยจริงปะเนี่ยอย่าบอกนะว่าวันนี้เราเจอของจริงเข้าแล้วแต่ว่าเรื่องนี้ห้ามบอกทีมงานเด็ดขาดโดยเฉพาะกัตถ้าทุกคนรู้เดี๋ยวก็กลัวไม่ยอมทำงานกันอีกทางไมเคิลเขาก็ยังไม่รู้นะว่ามิตตูตายแล้วแต่เขาก็ยังคาใจเรื่องที่ว่ามันรู้เรื่องแม่ลูกสองคนนี้ได้ไงเขาก็เดินเข้าไปถามว่าในรายการมีให้ทำแบบสอบถามอะไรไหมสองแม่ลูกก็บอกว่ามีแล้วคนของมิตตูได้มาคุยอะไรกับคุณก่อนไหมทั้งสองคนก็บอกแค่ว่ามีว่าแล้วทำไมมันรู้ดีจังเลยพอใกล้เริ่มรายการแจ็คเขาก็รีบมานั่งที่ลิลลี่ก็เป็นห่วงทุกอย่างเรียบร้อยไหมแจ็คทางแจ็คเขาก็บอกว่าเรียบร้อยดีแต่ดูท่าทางเด็กมันอ่อยๆไงก็ไม่รู้แล้วพอเริ่มรายการแจ็คเขาก็ถามว่าคุณคือนักปรจิตวิทยาเขาก็ไม่เข้าใจคำนี้อธิบายให้ฟังหน่อยดิมันคืออะไรอย่างที่เคยเห็นมันจะมีปรากฏการณ์ทางจิตที่บางทีวิทยาศาสตร์ก็อธิบายไม่ได้ตัวอย่างเช่นโทรจิตส่งจิตคุยกันอ๋อและการที่ถูกผีสิงนี่ใช่ด้วยไหมเคสนี้เธอชอบเรียกว่าวิญญาณติดเชื้อมากกว่าถ้างั้นลิลลี่ก็คือตัวอย่างในเคสนี้อะดิก็ใช่ในตลอดสามปีที่ผ่านมาเธอก็ใช้การสะกดจิตบวกการศึกษาพฤติกรรมของลิลลี่เพื่อปะติดปะต่อความทรงจำของเธอขึ้นมาใหม่แล้วก็เพื่อทำความเข้าใจปีศาจที่ซ่อนอยู่ในตัวเธอจะบอกว่าวิญญาณที่สิงอยู่ในลิลลี่ก็คืออแม็กซัสที่ลัทธินั้นบูชากันใช่ไหมเธอคิดว่าไม่ใช่น่าจะเป็นวิญญาณที่อยู่ต่ำกว่านั้นถ้างั้นมาดูของพวกนี้กันมั่งนี่คือของที่พวกคุณได้มาในลัทธิที่ถูกทำลายไปแล้วใช่ไหมใช่ของหลายชิ้นน่าจะถูกใช้ทำพิธีมาก่อนทางไมเคิลเขาก็ซนไปหยิบมีดมาอันหนึ่งไมเคิลก็บอกว่าช่วยด้วยมันจะเล่นงานเขาแล้วทุกคนรีบปิดทีวีเลยก่อนที่จะโดนอแม็กซัสฆ่าแจ็คเขาก็หันมาด่ามึงอย่าเพิ่งเล่นได้ไหมเนี่ยทีนี้ทางแจ็คเขาก็หันไปถามลิลลี่มั่งคนที่อยู่ในตัวเธอเนี่ยลิลลี่มีชื่อเรียกเขาไหมลิลลี่ก็ตั้งชื่อให้ว่าคุณดุกดิกแจ็คก็ถามว่าทำไมไปเรียกเขาแบบนั้นนะเขาไม่โกรธแล้วคือเวลาที่เขาจะมาเนี่ยเขาชอบดุกดิกเข้ามาในหัวเธอแต่พอได้จูนช่วยเธอก็ควบคุมเขาได้ใช่ไหมลิลลี่ก็บอกว่าตอนนี้ก็ได้แต่เธอคิดว่าไม่ได้ตลอดหรอกและอยู่เครื่องดนตรีก็หอนขึ้นมากัสก็บอกว่าพวกเขาไม่ได้ทำนะจะไปปิดก็ปิดไม่ได้โดนไฟช็อตอีกเสียงมันก็แสบแก้วหูมากสักพักนึงแก้วที่วางอยู่บนโต๊ะก็แตกเลยไมเคิลเขาก็ต้องมาเคลียร์เองดึงปลั๊กออกแค่นี้จบแล้วเนี่ยไมเคิลก็บอกว่าจะกลัวอะไรกันเนี่ยแค่แก้วแตกเองในวงโอเปร่าก็มีแก้วแตกแบบเนี้ยลิลลี่ก็บอกว่าไม่ใช่นะนี่ฝีมือคุณดุกดิกนะถ้าฝีมือเขาจริงเรียกเขาออกมาดิจูนก็บอกเลยว่าไม่ได้ถ้าอัญเชิญเข้ามาที่นี่ไม่มีใครควบคุมแน่ๆการอัญเชิญต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ควบคุมได้ แล้วดูที่นี่ดิทั้งกล้องทั้งไฟทั้งคนไมเคิลก็บอกว่าถ้าเชิญมาได้จริงเขาให้เลยนะห้าแสนลิลลี่เองก็อยากเชิญมาเหมือนกันเชื่อดิจูนไม่เป็นไรหรอกคุณดุ๊กดิ๊กไม่ทำอะไรหรอกทุกคนอยากเห็นหมดก็เหลือแค่จูนคนเดียวเนี่ยจูนก็กดดันให้เธอทำจริงๆทุกคนต้องให้ความร่วมมือนะห้ามมีใครแทรกเด็ดขาดแจ็คเขาขอพักชมโฆษณาสักครู่หนึ่งและช่วงหน้ามาคุยกับปีศาจกันจูนก็อารมณ์เสียพูดไม่ฟังเลยพวกมึงเนี่ยแทนที่จะช่วยกันดันมากดดันเธอซะงั้นทางจูนก็ต้องเตรียมตัวเตรียมลิลลี่ให้พร้อมก่อนส่วนทางกัสเขาก็ขอคุยกับแจ็คด้วยหน่อยตอนนี้ที่พวกเราทำกันอยู่มันเป็นของจริงนะแจ็คคิดตูก็ตายไปแล้วจะให้พวกเราตายไปด้วยหรือไงหยุดเรื่องนี้เธอเชื่อเขาดิทีนี้ทางลีโอก็มาเขี่ยให้และจากนั้นก็เริ่มรายการอีกรอบหนึ่งทางนั้นก็ขอเริ่มช่วงเวลาการเรียกปีศาจออกมาเลยก่อนจะสาธิตดรจูนก็บอกก่อนว่าถ้าคืนนี้ปีศาจอยู่ที่นี่มันอาจจะปรากฏตัวได้หลายรูปแบบแต่มันจะเข้าโลกของเราได้ต้องผ่านลิลลี่เท่านั้นเธอแค่ถือกุญแจที่ปลดล็อกลิลลี่เอาไว้และถ้าได้ยินหรือว่าเห็นอะไรขอให้ทุกคนสงบเอาไว้เธอต้องการให้ลิลลี่จดจ่ออยู่ที่เธอคนเดียวจากนั้นด็อกเตอร์เธอก็สั่งให้ลิลลี่หลับตาแล้วก็ผ่อนคลายแล้วก็ปล่อยให้ตัวเองหลับไปเลยผ่านไปพักหนึ่งทีนี้เริ่มมาแล้วคนในห้องส่งก็ตกใจส่งเสียงออกมาดรจูนก็สั่งให้ทุกคนเงียบพอลิลลี่เงยหน้ามาอีกทีหน้าก็ไม่เหมือนเดิมเสียงก็ไม่เหมือนเดิมดูยังไงทรงเนี่ยมาแน่นอนกังวลกับปีศาจไม่พอต้องคอยห้ามคนดูอีกปีศาจก็ถามว่าไอ้คนพวกนี้เป็นใครและเขาอยู่ที่ไหนใจเย็นก่อนเราแค่ต้องการรู้เป้าหมายของคุณอ๋อเป้าหมายของเขาเหรอแสดงว่ามันอยู่ที่นี่อะดิว่าไงแจ็คไม่ได้เจอกันนานเลยแจ็คก็งงเราเคยเจอกันด้วยเหรออย่าทำเป็นโง่ดิแจ็คเราเจอกันบ่อยตรงต้นไม้สูงๆไงเสียงตอนนี้คือไม่ใช่ลิลลี่และหน้าก็ไม่ใช่ดรจูนก็ไม่เอาแล้วเรียกให้ลิลลี่ตื่นขึ้นมาดีกว่าปีศาจก็หันมาด่าจูนนี่ก็อีกคนหนึ่งไม่รู้เรื่องไงว่าเมียเก่าแจ็คตายไงระวังหน่อยเหอะเดี๋ยวจะโดนไปด้วยอีกคนหนึ่งเราก็ไม่เบานะเมียเขาตายนี่เอาใหญ่เลยนะทางปีศาจก็ล้อใหญ่เรื่องที่สองคนได้ได้กันดรจูนก็พยายามเรียกลิลลี่ก็ไม่ตื่นสักทีเธอก็เลยหวดหน้าลิลลี่ไปทีหนึ่งลิลลี่ก็เหมือนจะตื่นขึ้นมาเสียงของลิลลี่ก็บอกว่าเธอคุมเขาไม่ได้พอลิลลี่เอาไม่อยู่ดรจูนต้องเล่นของแล้วไล่คาถาจบไปบทหนึ่งก็เอาไม่อยู่เว้ยและจากนั้นก็เหมือนมีวิญญาณอีกดวงหนึ่งมาสิงร่างลิลลี่รอบนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเมียของแจ็คเธอก็ถามแจ็คว่าปล่อยให้มันเกิดขึ้นกับเธอได้ไงจากนั้นก็มีสายฟ้าวิ่งรอบหลังคาวิญญาณที่ถูกอัญเชิญมาก็เหมือนโดนดูดขึ้นไปเก้าอี้ก็ลอยพอลิลลี่ได้สติทุกอย่างก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมเธอขอโทษจูนเธอคุมไม่ได้จริงๆแจ็คเขาก็ช็อกอยู่เรื่องจริงแน่นอนทั้งเสียงทั้งหน้าตาแถมเก้าอี้ลอยได้ด้วยของจริงแน่นอนท่านผู้ชมเคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนไหมไมเคิลก็อยากเฉลยแล้วนี่มัน trick มายากลมึงช่วยเงียบก่อนไมเคิลตอนนี้เราไปดูโฆษณากันดีกว่าแจ็คเขาก็ขอคุยกับจูนแป๊บหนึ่งที่เขาคิดไว้เขาก็ไม่นึกว่ามันจะสุดยอดขนาดนี้รอบหน้ามาอีกไหมเรตติ้งรายการเขาพุ่งแน่นอนเดี๋ยวแจ็คเคลียร์เรื่องต้นไม้สูงอะไรก่อนดิที่ปีศาจมันพูดนี่หมายความว่าไงเนี่ยแจ็คก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้จากนั้นเขาก็มาคุยกับลีโอ เลียวเขาก็บอกข่าวร้ายก่อนทีมงานเราหนีกลับบ้านไปสามคนแต่ทางช่องเพิ่งติดต่อเข้ามาเมื่อกี้เองนี่เป็นรายการที่คนดูเยอะสุดตั้งแต่ถ่ายทอดสดไปดวงจันทร์ถ้างั้นอย่าบอกนะว่าเราได้เซ็นสัญญาอยู่ต่อแล้วเรื่องสปอนเซอร์นี่ไม่ต้องพูดถึงสปอนเซอร์ที่สนับสนุนรายการเราอยู่เตรียมหายไปได้เลยเพราะว่าบริษัทระดับประเทศตอนนี้กำลังจ่อคิวมาเป็นสปอนเซอร์รายการเราอยู่เราไม่ต้องง้อพวกนั้นด้วยซ้ำพวกนั้นจะมาง้อเราเองแจ็คเขาก็ดีใจอยู่หรอกแต่ว่าเขาก็ติดใจอยู่นิดนึงเขาเริ่มเชื่อแล้วว่าปีศาจเนี่ยของจริงตอนแรกก็เป็นเสียงของลิลลี่พอเชิญปีศาจมาก็เป็นเสียงอีกคนหนึ่งแต่เสียงตอนท้ายสุดเนี่ยเหมือนเสียงเมียเขาไงก็ไม่รู้ถ้าเมียเองมาอยู่ที่นี่ก็ดีดิเพื่อนเมียเองต้องดีใจด้วยอยู่แล้วกับความสำเร็จครั้งเนี้ยได้เวลาแล้วเริ่มรายการต่อเลยทีนี้แจ็คเขาก็ถามลิลลี่ว่าตอนนี้ลิลลี่โอเคแล้วใช่ไหมเธอก็บอกว่าโอเคตอนนี้เธอสบายดีตอนที่คุณดุกดิกมาเนี่ยเธอก็รู้สึกหลับๆตื่นๆบอกไม่ถูกเหมือนกันแล้วถ้าคุณดุกดิกพูดอะไรที่ไม่ดีเธอก็ขอโทษแทนไมเคิลก็ถามว่าถึงตาเขายังเนี่ยในเวลาที่คุณจะอธิบายแล้วดิว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างแรกเลยปีศาจเนี่ยไม่มีจริงสิ่งที่ด็อกเตอร์แสนดีคนนี้ทำก็คือเธอสะกดจิตเด็กคนนี้ให้เล่นละครตามที่เธอสั่งเดี๋ยวนะใช่สะกดจิตแน่เหรอทุกคนก็เห็นหมดว่าลิลลี่เนี่ยเปลี่ยนไปเลยเสียงก็เปลี่ยนหน้าก็เปลี่ยนแล้วล่าสุดที่ทุกคนเห็นเธอลอยได้นะไอ้เรื่องลอยได้ละครเวทีมีให้เห็นเยอะแยะด็อกเตอร์จูนก็ปวดหัวเลยไม่รู้จะพูดไงละแจ็คเองเขาก็คิดเหมือนกันสรุปที่มึงไม่กล้ายอมรับนี่มึงกลัวเสียเงินใช่ไหมถ้างั้นให้เขาพิสูจน์ไหมล่ะเขาก็ทำได้แบบเนี้ยเอาดีถ้าคุณเชิญปีศาจมาอีกตัวได้คุณก็เอาเลยถ้างั้นต้องมีอาสาสมัครคนนึงไปพ่อหนุ่มตามเขามาทางกัสเขากลัวจริงนะเนี่ยไมเคิลเขาคุยกับกัสแป๊บนึงเขาก็ถามว่าสบายดีใช่ไหมตอนนี้เขาก็อยากให้กัสทำตัวสบายๆทุกคนในห้องส่งรวมถึงคนทางบ้านด้วยในเมื่อทุกคนเริ่มสงบกันแล้วเขาก็อยากให้ทุกคนดูที่นาฬิกาเรือนนี้พอมือปัดนาฬิกาทีนึงนาฬิกาก็เริ่มเดินพอปัดอีกทีนึงก็เปลี่ยนเป็นอีกภาพหนึ่งตอนนี้ทุกคนก็เริ่มเคลิ้มตามพอไมเคิลเห็นว่าได้แล้วเขาก็เก็บนาฬิกาของเขากัสช่วยเล่าเรื่องที่คุณเป็นโรคกลัวหนอนให้ฟังหน่อยกัสก็เหมือนนึกแป๊บนึงเออว่ะเขากลัวนี่หว่าแต่หลายคนก็ไม่ชอบหนอนเหมือนกันก็ไม่แปลกมั้งแล้วรู้ไหมว่าตอนนี้คุณอยู่ในภวังค์กัสเขาก็นึกนึกอยู่มันก็ไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยไมเคิลก็บอกว่าถ้าเขาดีดนิ้วการควบคุมจะเสร็จสมบูรณ์ทางกัสก็เอ๊ะใช่อะแค่ดีดนิ้วเนี่ยนะพอไมเคิลดีดนิ้วกัสเขาเหมือนนิ่งไปแป๊บหนึ่งตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนคุณรู้ไหมเขาก็อยู่ในห้องส่งถ่ายรายการอยู่แล้วคุณรู้สึกอะไรมั่งไหมตอนแรกกัสเขาบอกว่าไม่รู้สึกอะไรนะแต่พอสักพักหนึ่งมีใครได้ยินเสียงอะไรไหมแล้วทำไมในนี้มันร้อนขนาดนี้วะไมเคิลก็ถามว่าที่คอคุณเป็นไรเปล่าเมื่อเช้าก็ทำใบมีดโกนบาดมั้งพอลองจับดูก็เจอหนอนตัวหนึ่งกัสก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีตัวเดียวไอ้หนอนพวกนี้มันอยู่ในตัวเขาจากนั้นเขาก็แหวกหนอนออกมาไมเคิลเขาก็ยิ้มเห็นไหมสะกดจิตไม่เห็นยากเลยเขาก็ดีดนิ้วให้กัสกลับมาเป็นเหมือนเดิมพี่เขาก็ดีดจนปวดนิ้วโป้งแล้วไม่หายสักทีวะตอนนี้ทุกคนก็เห็นภาพเดียวกันหมดไมเคิลก็เอาใหม่เรียกกัสให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมใหม่หนอนที่โผล่มาก็หายไปหมดกัสเขาก็จำไม่ได้ว่าเจออะไรมาเขาก็ถามว่าเอาหรือยังอะแล้วทำไมเสื้อผ้าเขาเป็นงี้วะเนี่ยแจ็คเขาก็ถามว่าไม่เห็นหนอนเมื่อกี้อ่ะเขาไม่ชอบหนอนแล้วเขาจะเอาหนอนมาอยู่ที่ตัวได้ไงไมเคิลช่วยอธิบายทีว่าพวกเราเห็นอะไรเมื่อกี้ทุกคนในห้องส่งก็เห็นเหมือนกันหมดเขาก็แค่ทำเหมือนที่ด็อกเตอร์คนนี้ทำไงแจ็คก็ไม่อยากเชื่อว่าเขาโดนแล้วก็ทุกคนโดนสะกดจิตจริงเหรอเขาก็คิดว่าทุกคนที่นี่น่าจะโดนกันหมดนะแล้วคนทางบ้านอีกบางส่วนแจ็คเขาก็เลยบอกว่างั้นเอางี้ดีกว่า ลองเปิดเทปย้อนหลังตอนนี้เลยเอาช่วงที่คุยกับกัสเมื่อกี้เนี่ยไมเคิลก็เห็นด้วยเอามาเทียบกันเลยหลังจากที่ไมเคิลเขาดีดนิ้วเรียบร้อยตอนนั้นเขาก็ถามกัสว่ารู้สึกอะไรไหมกัสเขาก็บอกว่าไม่รู้สึกตอนนี้กำลังมีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นคุณได้ยินเสียงอะไรไหมตอนนี้คุณเริ่มร้อนตอนนี้คุณเริ่มคันพอแจ็คได้ดูเทปเมื่อกี้มันไม่ใช่แบบนี้นี่หว่าพอไมเคิลพูดอะไรกัสเขาก็เป็นแบบนั้นหมดพอบอกว่าร้อนกัสเขาก็เริ่มถอดเสื้อพอบอกว่าเริ่มมีอะไรที่ผิวหนังเขาก็เริ่มรู้สึกทีนี้ไมเคิลเขาก็ยิ่งพูดหนอนก็เริ่มเยอะจากนั้นกัสเขาก็ทำเป็นแหวกหนอนออกมาทั้งที่ความจริงคือไม่มีอะไรเลยแจ็คเขาก็เลยถามทุกคนในห้องส่งว่าในตอนแรกมีใครไม่เห็นหนอนมั่งทั้งห้องส่งก็มีแค่คนสองคนเองที่ไม่เห็นไมเคิลก็บอกแล้วว่าใครก็ทำได้แบบนี้ถ้าเรียนมาทางจูนก็ยืนยันว่าเธอไม่ได้สะกดจิตใครเลยลิลลี่ก็เลยถามว่าเอางี้ไหมก็ลองให้ทุกคนดูภาพย้อนหลังของช่วงเธอมั่งดิไมเคิลก็เห็นด้วยเพราะว่ากล้องไม่โกหกอยู่แล้วทีนี้พอลองย้อนภาพในช่วงของลิลลี่ทั้งภาพทั้งเสียงก็เหมือนเดิมเลยนี่หว่าทีนี้คุณจะว่าไงอะไมเคิลตอนนี้ไมเคิลเขาก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันและระหว่างที่เล่นเทปนี้อยู่ในช่วงที่ปีศาจถามแจ็คว่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะแจ็คก็สั่งให้ทีมงานหยุดภาพช่วงนี้ก่อนแล้วก็ให้ทีมงานเล่นทีละเฟรมไปเลยพอกอไปกอมามาเป็นตัวขนาดนี้เมียเขานี่ไมเคิลเขาก็ว่าแล้วฝีมือแจ็คนี่เองครีเอทีฟสุดยอดเอาเมียมาปิดท้ายรายการเนี่ยนะแต่แจ็คเขาก็มั่นใจเลยว่าเรื่องจริงแน่นอนถ้าทีมครีเอทีฟกูเทพขนาดนี้กูไม่มาเดือดร้อนเหมือนทุกวันนี้หรอกแล้วลิลลี่เป็นอะไรขึ้นมาอีกเนี่ยจากนั้นอยู่ๆไฟก็ดับไฟติดอีกทีนึงชิบหายแล้วแขกรับเชิญกูเป็น X-Men ไปแล้วกัสเขาก็เตรียมคาถามาเรียบร้อยเขาก็สั่งให้วิญญาณร้ายออกไปซะลิลลี่แค่กระดิกคอทีเดียวไอ้นั่นคอเขาหมุนไปเลยทั้งสตูก็เริ่มอยู่กันไม่ได้แล้วทีนี้ดรจูนก็เอามั่งมีเหมือนกันไม้กางเขนเนี่ยลิลลี่แค่หันมามองแค่นั้นเธอก็ใช้พลังเอาสร้อยกระชากคอดรจูนส่วนทางไมเคิลก็เชื่อแล้วว่าเนี่ยของจริงพอดรจูนตายคิวต่อไปก็เป็นคิวของไมเคิลทางแจ็คเขาไปดีกว่าอยู่ไม่ได้แล้วเว้ยที่นี่พอเขาหนีออกมาเขาก็ดันมาโผล่ในรายการเหมือนเดิมพวกนี้ก็เป็นรายการที่เขาเคยทำไว้ก่อนหน้านี้นี่บรรยากาศเหมือนเดิมบทพูดเหมือนเดิมเลยพอแจ็คเขาวนอยู่ในรายการทีวีของเขาอยู่พักหนึ่งมันก็มีกลุ่มคนเหมือนกับกลุ่มคนที่เขาไปบูชายัญมาคนพวกนี้ก็มาแสดงความยินดีด้วยในสุดความปรารถนาของคุณก็สมหวังสักทีเรตติ้งรายการของคุณตอนนี้น่าจะสูงสุดในประเทศแล้วมั้งและทีนี้แจ็คเขาได้เจอกับเมย์ที่ตายไปแล้วของเขามินนี่ก็เล่าให้ฟังว่าคนพวกนี้บอกเธอว่าแจ็คคุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการแต่ว่าคุณก็ต้องเสียอะไรไปหลายอย่างเหมือนกันและเธอเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันที่คุณต้องเสียให้กับพวกเขาเพราะงั้นแจ็คช่วยอะไรอย่างหนึ่งดิช่วยปล่อยเธอทีแจ็คเขาก็ไม่นึกว่าเรื่องราวมันจะเป็นแบบนี้แล้วพอแจ็คได้ช่วยปลดปล่อยเมียเขารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งคนที่เขาแทงเนี่ยก็คือลิลลี่แขกรับเชิญของเขาในวันนี้ก็ไม่รอดสักคนแจ็คก็ยังคิดอยู่ว่านี่เขาฝันไปหรือเปล่าและหนังเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามมากดให้หน่อยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ